สวัสดีครับกลับมาพบกันกันแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองท่าข้ามครับผมหมายนี้ก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกครับผมเป็นหมายดังที่กำลังดังในตอนนี้เลยครับ <laughs> ก็ส่วนพิกัดหมายเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันฮะวันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะสามสิบหกครับผมตกเป็น balance แต่สองตะขอฮะสาย main เบอร์ สองจุดห้า สายหน้า สองจุดศูนย์ ครับเป็น N ทู Tone ตราคิงคองจากร้าน Slayer Fishing ครับผมส่วนตะขอที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเบ็ดซิ่งไร้เงี้ยงครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับผมเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นสุมหัวตัวเดิมผสมขนมปังปันแล้วก็เกี่ยวชิ้นขนมปังครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับกับหมายนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นพร้อมๆกันเลยครับผม มาครับ ตัวแรกมาแล้วเป็นปลานิล ตักก่อน เดี๋ยวหลุด ตัวแรกเราไม่ให้หลุด โอ้ยรอเกือบชั่วโมงครับสี่สิบนาทีตัวแรก นี่ครับสวยๆเลยปลานิลตัวนี้ เก็บก่อน ลงแล้วกินเลยตัวนี้ อ๋อเป็นปลาตะเพียนครับ เออ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียน ลงแล้ว ตอกพรุดลงไปเลย นี่ครับหนึ่งตัวสวยๆลงแล้วตอกพรุดลงไปเลย อากาศก็ครึมครึม ปลาก็กินห่างตัว แบตก็จะหมด <laughs> เอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน ใส่สายชาร์จแบตก่อน อืมดีเสียบสายชาร์จแบตพอดี อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับ เอ้ย นี่ อันนี้เป็นปลาตะเพียน ไซส์ดีอยู่นะฮะ เก็บกันเก็บกัน มา ตอกรุก ตอกรุกเป็นปลานิลครับตัวนี้ ตอกปุ๊กลงไปเลย นี่ครับ ไซส์ดีอยู่นะไซส์เนี้ย อืมถอนขึ้นมาเลย ปลาตะเพียนครับตัวนี้ นี่หนึ่งตัว ยกวืดขึ้นมาเลย อืม อะไร <laughs> ลงไปแล้วตอกปึ๊กปึ๊กเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาเล็กแล้วล่ะ ปลานิลครับตัวนี้ สวย นี่ สวยหนึ่งตัว โอ้ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้แหละย่อมย่อม ตอกปลุกตอกปลุก นี่ครับ ตอกปุ๊บลงไปเลย ตอกอย่างนี้ วัดไม่โดน นี่ครับ ตอกปุ๊บตอกปุ๊บ เก็บ ตัว เออหลุดพอดี นี่ มาครับ อ๋อตัวนี้เป็นตัวน้อยฮะ ตัวนี้น้อยตัวนี้ อ่า อ่าปลานิลตัวนี้ นี่ครับตัว เต็มปาก อ่าครับตอกปุ๊บ ใส่นี้ นี่ครับหนึ่งตัว ตัว นี่ครับตอกปุ๊บปุ๊บ สวยๆปลานิล อ่า เป็นปลานิลอีกแล้ว สวยๆครับตัวนี้ นี่มา หนึ่งตัวครับ ปลาหนินปลาหนินอึ๊บ ปลานิลหน่อยนี่ฮะหนึ่งตัว ไซส์ ดีอยู่ เอ้ย หลุมมาแล้ว
โอ้ ขึ้นท้องแน่เลยเธอใช่ไหม
มาครับมาเหมือนกัน <laughs> ปลานิลน้อย
อ๋อ แป๊บนึง
มา ปลานิล
อ๋อตัวใหญ่ อันนี้เนาะ
สวยใช่ปลานิล นี่ครับหนึ่งตัว
แล้วตัวเองได้ตั้งเป็นสิบตัวแล้วมั้ง ใช่ป่ะ
มาครับตอกปุ๊ก
ใหญ่ไหม
โอ้ตัวดีตัวนี้
ปลานิลเหรอ
อืม เออโอ้ไซส์ดีไซส์ดี นี่ครับไซส์ดีเลยหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัว
อุ้ย มันตัวใหญ่เป็นฝูงแน่เลยเนาะ
อืม นี่ครับหนึ่งตัวปลานิล
พอมานั่งข้างๆส่งเสริมเลยนะ ส่งเสริมให้มันไม่มากินของเรา แต่ว่ากินของ ของคนอื่น
มา ปลานิล หนึ่งตัวครับ ครับอีกหนึ่งตัวครับ ปลานิลน้อย หนึ่งตัวครับ นี่ฮะหนึ่งตัวนิลน้อยอีกแล้ว ไหน เออ มา หนึ่งตัวครับ ปลานิลเฉยๆ ตอกปุ๊ก
วิ่งอย่างแรงเลยนะมือ
อืมวิ่งอย่างแรงตอกปุ๊กวิ่งอย่างแรงตัวกระเปียก
แต่ก็ยังใหญ่กว่าเมื่อวานวันนั้น
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ นี่ครับอีกหนึ่งตัว ปลานิลปลานิล เนี่ย สวยเลยตัวนี้ เก็บ ใส สวยครับตัวนี้สีเหลืองเลย ปลานิล มาครับ นี่เป็นปลาตะเพียนครับ เป็นปลาตะเพียน นี่ครับหนึ่งตัวตะเพียน จะสิบเอ็ดโมงละ
ฮะ
แป๊บเดียวจะสิบเอ็ดโมงละ
กี่โมงแล้ว
จะสิบเอ็ดโมงแล้ว อ่า
อืม บ๊ายบาย
ตอกปลุกตอกปลุก
ได้เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ครับหนึ่งตัวตะเพียนเอ้ยตะเพียนว่ะปลานิล อ้าวอะไรวะ
ตัวแล้วเนี่ย
สี่ห้าตัวแล้วใส่ไม่ลงกระชัง มา อ่า หนึ่งตัว อึ๊บนี่ครับปลานิลอีกหนึ่งตัว
กูผิด นะ ทำร้ายจิตใจกูผิด อืมรู้ใช่ไหม มา มายัง
มา เออนี่ครับหนึ่งตัว
ตัวแค่นั้น
หนึ่งตัวปลานิล
ปิ๊บปิ๊บเดี๋ยวคอยดูนี่ได้เท่านี้ รู้อยู่ไม่กินเป๊ปซี่
อ่า
อุ้ย โรนัลโดอ่ะ
ไซส์มินิ
มันโฆษณาเธอเห็นป่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีทั้งสองคนเลย ค่ะไม่มีทั้งสองคนเลย ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เป็นนางสาวค่ะ
หนึ่งตัวปลานิล
ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ก็ ถือว่าสนุกสนานครับ วันนี้ได้วัดปลาหลายตัวพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ได้เยอะพอสมควรปลานิลล้วนๆเลยมีปลาตะเพียนมาไม่กี่ตัวเอง ครับสำหรับปลาที่ได้ในวันนี้ครับเราก็จะคัดเอาตัวที่โตพอทำกับข้าวกลับไปกินสัก สองสาม ตัวครับที่เหลือเราก็จะปล่อยกลับไปโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับผม เมนูที่เราทำวันนี้ก็เป็นปลานิลทอดครับ เอาปลานิลที่เราตกได้วันนี้ฮะ เอากลับมาสามตัว มาทอด ทอดกินแกล้มกับตำถั่วครับ แล้วก็มีผัก ครับก็อิ่มแล้วครับสำหรับมื้อนี้ <laughs> โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ